สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับอ้าว มื้อนี้สิไปสรุปบนนะครับก่อนจะไปดูสรุปบนนะครับก็ฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มื้อนี้นะครับ ถ้า ท่านไหนไม่ดูนะครับจะพลาดสามตัวบนนะครับ อ่าจะทำให้เร็วๆนะครับเพราะว่า มันสีเงานะครับก็ให้เบิ้งเอานะครับสุดท้ายสิมีสามตัวบนให้เบิ้งนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดเต็มนะครับที่สามตัวบนนะครับ อ่าหรือว่าถามว่ามักชุด ที่อาจารย์นครเพ็ญสรุปให้ก็ โทษนะครับสิได้ยับนิดนึงอ่า เอาในชุดนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็สิมาเบิ้งสิเอาแต้มจับนะครับเอาแต้มจับนะครับเอาแต้มจับมันสิมีแต้มหลายนะครับ แต้มจับให้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าเบิ้งอันนี้ก็คือ แต้มสองตัวแต้มสองตัวบนนะครับสิมีอยู่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับถ้าอยู่ถ้าอยู่ในนี้นะครับถ้าเอาแต้มจับนะครับมันจะออกมาใน มันจะออกมาในน้ำนี้นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้า เจ็ดสามนะครับนี่แต้มหกแต้มแปดแต้มศูนย์นะครับนี่แต้มหกแต้มแปดแต้มศูนย์นะครับ มานี่ ถ้าเอา สามตัวจับ ถ้าถ้าที่เอาครบสามตัวนะครับก็คือในแต้มนี้นะครับ มันจะเป็นในแต้มนี้นะครับ ศูนย์กับสองนะครับแต้มศูนย์กับแต้มสองนะครับจะเป็นสามตัวบนนะครับ แต้มศูนย์กับแต้มสอง หรือว่าถ้า เอฟ ซี มักในแต้มนี่ก็จัดได้เลยนะครับแต้มสามตัวบนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแต้มสองตัวบนนะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่ชุดนะครับ แต่อย่าลืมว่าอาจารย์นครเพ็ญเสียวเขาอีกชุดหนึ่งขึ้นหนึ่งหกนะครับแต่บ่เขาแต้มบ่เขายังแต่เป็นเลขเด่นนะครับ ที่เข้าเจ้าถือมาแล้วหกเจ็ดงวดแล้วนะครับเราจะจับให้เบิ้งนะครับ อันนี้ก็คือแต้มแต้มที่เฮ็ดอ่าแต้มที่ผ่าน ย่าม ใส่แล้วมันหลายหัวย่ามจับไปแนวหนึ่งย่ามบ่จับประเทศเนาะครับเนาะ เออสิบคน อย่าลืมว่าหลักหลักสิบเนี่ย หลักสิบบนเนี่ย อาจารย์นครเพ็ญสิใส่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ จะใช้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับคือสูตร สูตรมันมาหลายงวดนะครับ คัดมาแล้วคือได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับหลักสิบบนนะครับวิ่งบนนะครับสังเกตเบิ่ง วิ่งสิบบนพร้อมนะครับเลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งนะครับ อ่า มานี่ ถ้ามีถ้ามีชุดหนึ่งอยู่กลางก็คือมีชุดนี้นะครับสังเกตเบิ่งเด้อ นี่ครับชุดนี้นะครับ ถ้ามีหนึ่งอยู่กลางนะครับ หนึ่งอยู่หลักสิบก็คือในชุดนี้นะครับ นะครับ สังเกตเบิ่งว่า มันสิไปติดชุดใดนะครับสังเกตเบิ่ง อ่าอันนี้คือชุด อ่าในคลิปก่อนอาจารย์นครเพ็ญก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะคลิปอ่าชุดแต้มร่วมสองตัวบนสามตัวบนนะครับอันนี้คือว่า ก็สิเฮ็ดให้เร็วขึ้นนะครับก็คือแต้มมันผ่านไปแล้ววันนี้สิมาเบิ่งแต้ม อันนี้เป็นแต้ม มันมีใส่ หลักร้อย อันนี้เป็นแต้มนะครับอันนี้เป็นแต้ม แต้มนี่ก็คือว่า หลักร้อยกับหลักสิบร่วมกันนะครับ งวดที่หนึ่งนี่เห็นบ่หลักร้อยกับหลักสิบร่วมกันนี่วิธีหาหลักร้อยนะครับต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ อ่า หลักสิบ กับหลักร้อยร่วมกันเป็นแต้มแปดนะครับนี่ครับเป็นแต้มแปดนะครับ งวดนี้ก็คือได้เก้าหนึ่งห้านะครับ อ่าอันนี้คือหลักร้อยกับหลักสิบร่วมกันนะครับนี่ครับอ่ายับหน่อยนึงนี่ครับ เก้าหนึ่งห้านะครับบาทนี้ นี่ถ้าถ้า ถ้าแต้มเก้าเนี่ยมันจะตกอยู่แปดกับหนึ่งนะครับถ้าแต้มหนึ่งมันจะตกอยู่ศูนย์กับหนึ่งนะครับถ้าแต้มห้ามันจะตกอยู่ สี่กับหนึ่งนะครับอ่าเข้าใจป่ะครับนี่ ถ้าว่าเข้าใจแล้วเบิ่งบทสรุปก็ได้นะครับเบิ่งบทสรุปแล้วก็สิ ให้ซื้อได้เลยนะครับให้หาลอตเตอรี่ได้เลยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นแต้มอันนี้เป็นแต้มอ่าหลัก หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ อ่าหลักแต้มเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ สองอ่าหกหกได้สองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ได้หนึ่ง ได้สามได้เจ็ดนะครับ อันนี้คือได้ครบทุกแต้มนะครับได้ครบทุกแต้มแล้วก็คือว่านี่แต้มที่หนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง หกห้าก็ได้หนึ่ง ห้าหกก็ได้หนึ่งสี่เจ็ดก็ได้หนึ่งนะครับอันนี้คือแต้ม ร้อยกับหน่วยนะครับมันจะมาเข้ากันนะครับ บาทนี้แต้มสามก็คือแปดกับห้าก็ได้สาม เจ็ดกับหกก็ได้สาม หกกับเจ็ดก็ได้สามนะครับแต้มเจ็ดสองกับห้าก็ได้เจ็ดหนึ่งกับหกก็ได้เจ็ด อ่า ศูนย์ กับเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับ บาทนี้ อาจารย์นครเพ็ญก็สิ เอาเลขหนึ่งใส่นะครับเอาเลขหนึ่งใส่นะครับมันมันสิตรงชุดใดนะครับ ฟันได้เลยนะครับ จะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะครับแต่ทำตามสูตรนะครับมานี่สมมติว่าอาจารย์นครเพ็ญจะเอาหนึ่ง หนึ่งใส่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจิตตัวใดจิตตกแต้มนะครับ จิตตกแต้มร่วมนะครับแต้มรวมก็คือ ศูนย์กับสองนะครับแต้มรวมนะครับ เป็นศูนย์กับสองนะครับ แต้มร่วมบาทนี้มาเบิ่งแต้มร่วมครับพี่น้อง นี่ครับแต่ว่าบ่เข้าแต้มนะครับเลขตัวนี้นะครับ เลขตัวนี้บ่เข้าแต้มแต่ไปติดเลขดังเขาเจ้าที่เขาเจ้าให้มา สี่หางวดนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เอฟ ซี ถ้าชอบก็อย่าทิมตัวนี้นะครับนี่ นะครับได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ บานนี้ มาเอาแต้ม มาเอาแต้มอ่า แต้มศูนย์แต้มศูนย์อันนี้แต้มแปดนี่ครับมันมันมันบ่เข้านะครับคือยังเสียนบ่เข้านะครับ บานนี้แต้มเนี่ยหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่แต้มสี่ แต้มสี่ถ้า เอฟ ซี มักกะจัดนะครับแต่ว่ามันบ่เข้านะครับนี่คือตัดนะครับ อ่า อันนี้แต้มยังเนี่ยอันนี้แต้มแต้มแปดนะครับมันไม่มัน มันบ่เข้าในสามตัวนะอันนี้แต้มยังเนี่ย นี่ครับสังเกตเบิ่งแต้มที่เข้านะครับเนี่ย ถ้า อ่า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่เป็นแต้มสองนะครับสังเกตเบิ่งนี่ครับ แต้มที่เข้านะครับ เข้าแต้มสองนะครับสังเกตเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับที่เข้าเทิงสามสูตรสี่สูตรหลักร้อยหลักหน่วยหลัก นี่ครับเข้าแต้มสองนะครับ อ่า บานมาเบิ่งค่ะใส่ตัวนี้ก็ใส่เลขเจ็ดนะครับนี่ นี่ครับ ที่เข้าแต้มนะครับ เข้าแต้มทั้งเบิดเลยนะครับ นี่ครับตัวที่สี งามนะครับ บัดนี้มาเบิ่งไป อันนี้แต้มได้เนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดแต้มแปดไม่มีนะครับ อ่า ตัดออกนะครับ อ่าอันนี้ก็ลืมมาหนึ่งใส่นะครับลืมมาหนึ่งใส่เอาเบิ้ง มันจะไปเข้าในชุดใดสังเกตเบิ้งนะครับอันนี้เห็นบ่ เข้าแล้วครับเนี่ยชุดนี้นะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนี่ นะครับสามตัวบนนะครับ ถ้าว่ามั่นใจก็ใส่หกประตูไปเลยนะครับ เห็นบ่ครับ อ่าเบิ่งจักหน่อยนะครับเบิ่งดูจักหน่อยนะครับ จบคลิปมีดีแน่นอนนะครับอันนี้ก็ อ่าเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่แต้มสี่ตัดไปบ่มีนะครับอันนี้ หกหกแต้มสองนะครับนี่พี่น้องนี่ครับหนึ่งหกนะครับสังเกตเบิ่ง อันนี้เป็นแต้มสองนะครับนี่ครับ นี่ครับมันสิเข่า แต่เริ่มว่าแต้มแต้มสองนะครับนี่ แต้มสองมันมันจะเข่ามันจะเข่าอยู่ นี่ครับแต่ทั้งเทิงเนี่ยมันจะเป็นตัวกลับนะครับมันจะเข้าแต้มสองนะครับ นี่ครับ แต้มศูนย์นี่ครับคือแต้มศูนย์นะครับนี่ แต้มศูนย์อ่า เอฟ ซี มักตัวใดก็คือจัดนะครับอันนี้คือแต้มศูนย์ นะครับ อันนี้เจ็ด อันนี้ก็แต้มศูนย์นะครับ แต้มศูนย์นะครับแต่ว่าแต้มศูนย์มันมันสิบ่เข้า ร่วมเบิดนะครับ นี่ครับ อ่าหกห้านี่ครับสังเกตเบิ่ง นี่ครับมันจะเป็นหกประตูสังเกตเบิ่งได้นี่นี่ครับ นี่ครับแต้มที่เข้านะครับ แต้มที่เข้าเบิดทุกแต้มเลยนะครับ อ่า เข้าเบิดทุกแต้มก็คือ มันจะมีได้แค่อันนี้ก็ แต้มสามไม่เข้านะครับ สังเกตเบิ่งว่าบาดนี่ มันจะมีกี่ชุดนะครับ จะมีกี่ชุดนะครับสามตัวบนนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อ่ะ นี่คือคัดออกมาจากชุดใหญ่นะครับ คัดออกจากชุดใหญ่นี่ครับคัดออกแล้วนะครับ บาดมันจะเหลืออยู่แค่ เลขแค่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ วันที่ นี่ครับ มักบอย เอฟ ซี อันนี้คือสรุปให้แล้วนะครับ คือสรุปให้แล้วนะครับนี่คือ หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับบานนี้โตที่ เขาแต้มที่สุดเลยนะครับก็คือ มีอยู่ สามชุดนะครับ สามชุด เหลือเด่นที่สามชุดนะครับก็คือ เหลืออยู่ หกหนึ่ง ห้า นะครับ ตัวเด่นชุดเด่นนะครับก็คือมี ห้า หนึ่ง หกนะครับแล้วก็ สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตัวที่อันนี้เป็นตัวที่กันเข้าเจ้าไหมาที่ว่า ถูก สี่หางวดเลี่ยงกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้ามักตัวนี้ก็จัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์นครเพ็ญก็สิเฮ็ดให้คือว่าสิสรุปแล้วนะครับเพราะว่ามันโดนแล้ว นะครับ หนึ่งเมษาเนี่ยฟันได้เลยนะครับ กับโบแมนว่า อาจารย์นครเพ็ญว่ามันสีนั่นแต่ว่ากระทำตามสูตรนะครับก็ ชุดเด่นนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ถ้าทำก็คือทำหกประตูนะครับ ชุดเด่นสามชุด นะครับ นี่ครับ ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ เพิ่นให้มานะครับถ้ามากกระจัดนะครับ เอาเป็นยังไง เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับอันนี้คือ สรุปบนให้แล้วนะครับ <coughs> เอาแต้มจับจับตั้งแต่ ร้อยสิบหน่วย จับมาเหลือเท่านี้นะครับ เหลือเท่านี้นะครับเหลือสามชุดนะครับเด่นนะครับ เอาท้ายนี่กะอาจารย์นครเพ็ญกะ เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับอันนี้คือ เป็นชุดสามตัวเลยนะครับถ้ามักสองตัวก็คือในชุดนี้นะครับ เพราะว่า อาจารย์นครเพ็ญให้วิ่งหนึ่งนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ